พื่อนๆนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องของฝั่งบาทมั่งนะครับ ใน Stable Coin ยู เอส ดี ที เนี่ยนะ ถามว่าทำไมถึงต้องมาพูดนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยนะหลังจากที่ผมได้บอกเอาไปนะครับ ว่าราคาจะวิ่งไปประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ไม่เกินนะ อันนี้ได้ทำนะครับ ได้ทำราคาถึง แล้วก็ได้ทำลายโครงสร้างราคาเรียบร้อยนะเวลานี้นะ ทำลายตรงก็คือตรงนี้นะครับ การทำลายโครงสร้างราคานะ อ่า อืม ใช้นี่แล้วกัน อืม อืม น่าจะประมาณนี้ อ่า หลังจากที่มันทำลายนะครับ ทำลายโครงสร้างราคาแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้ตัดมาเรื่อยๆนะครับ โอเคเนาะ ไหลลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้ จุดที่มองไว้นะ กับการ ที่จะมาเบรกนะ หรือว่าพัก พักฐานก็ได้นะ ก็คือตรงนี้ นะครับ ต่อมาก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็บริเวณนี้นะ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า stable coin ก็คือ อ่า ราคานะครับ ต้องรักษาตัวเองนะ อยู่ที่ประมาณนะ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบสอง โดยประมาณนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้มั่งนะครับ ที่จะวิ่งไปถึง สี่สิบ อ่า เห็นมากสุดน่าจะเป็น สี่สิบสอง หมายถึงว่า ดอลลาร์ ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับ อ่า ยู เอส ดี นะครับ ดอลลาร์เนี่ย <coughs> สามารถวิ่งไปแตะที่ สี่สิบสอง บาทได้นะครับ ในตารางแลกเปลี่ยนของประเทศนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ ค่าเงินตัวนี้นะ แต่ว่ามันใช้เทียบค่าเดียวกันนะครับ มันใช้เทียบค่าคล้ายกันนะ นั่นแสดงว่า เมื่อเงินบาทอ่อนตัวลงนะ แน่นอนนะครับ ก็จะ ราคาก็จะลดลงนะ ยู เอส แข็งค่าขึ้นนั่นแหละนะ เอากันตรงๆก็ตรงนั้นแหละ <coughs> อันนี้นะครับ เมื่อมันทำลายโครงสร้างมาเรื่อยๆเนาะ เมื่อมันทำลายมาเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นแนวพักนะครับ เป็นแนวพักของตรงนี้ โอเคเนาะ อาจจะขึ้น retest กลับขึ้นไปเล็กน้อย แล้วก็ลงต่ออะไรเงี้ย การ retest ก็จะมีนี่ยอดนี้เกิดขึ้นนะครับ เป็นแนว แนวต้านนะ ตรงนี้ นะ ตรงนี้กับตรงนี้ ทั้งสองแนวเนี้ยใช้เป็นแนวรับแนวต้านทั้งหมดนะ ผมไม่ได้อธิบายเป็นหลักการนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปใส่ใจกับสิ่งที่ผมพูดเยอะ เอาหลักๆเลยก็คือว่าหนึ่งอะ ถ้าลงมาได้อีก มันจะไปหยุดที่ไหน เอางี้ดีกว่า นะโดยโครงสร้างนะครับ ราคาต่ำสุดก็คือตรงนี้เนาะ ที่เราเห็นตรงนี้ไม่นับนะครับ ตรงนี้ อ่า ยี่แปด ยี่แปดจุดแปดเก้า บาทนะครับ ต่อเหรียญนะ ต่อเหรียญ ราคาได้ทดสอบนะครับ แนว แนวระดับนี้มาพักใหญ่ๆนะ ระเบิดตัวขึ้นไปไม่แปลกนะครับ อ่า จบ ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นต่อมันคงจะขึ้นตั้งแต่บริเวณเนี้ยนะครับ ตั้งแต่แรกนะ มันไม่คงไม่ลงมาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเมื่อราคามันอยู่ต่ำกว่าเส้นแนวโน้มเนาะ โอกาสที่จะลงต่อมันก็มีนะ โอเคเนาะ ลงต่อมาที่ทดสอบแนวระดับอะไรเงี้ย อืม อ่า ตอนนี้ การ อย่างที่ผมได้อธิบายไปในเรื่องของบทความนะครับว่า stable coin นะ เหรียญ stable coin นะครับ อ่า เป็นการเข้าสะสมแล้ว หนึ่งนะครับ รอราคาขึ้นเนาะ รอราคาขึ้นนะครับ แล้วก็ฝากกินดอกเบี้ยนะครับ แต่ในโบรกไทยไม่มีนะครับ ฝากกินดอกเบี้ยไม่มีแน่นอน แต่โบรกนอกมีนะครับ ก็อย่างเช่น โอเค อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นโบรกที่ผมใช้งานประจำ แต่ผมก็ใช้งานประจำอยู่ สามสี่ โบรกนั่นแหละ แต่เป็นการที่เขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงในเรื่องของโบรกเกอร์แล้วกันนะ แล้วก็กระจายเงินทุนออกไปนะครับ ผมเป็นคนที่เทรดไม่เยอะนะครับ หลัก หลักแสนนะครับ แค่ใน ในรอบของปีนะ ต่อ ต่อปีเนี่ย ผมจะเทรดแค่แสนเดียวนะ ต่อพอร์ต ต่อเงินทุนทั้งหมดที่มีนะ บางพอร์ตก็แค่หมื่นเดียว สองหมื่นนะ ผมก็จะเข้าสะสมแล้วก็ถือระยะยาวเป็นปีสองปีนะบางที อันนี้มันเป็นเรื่องของผมนะที่ผมทำนะ แต่ว่าสิ่งที่เราควรรู้เนาะ คือการวางแผนนะ การวางแผนการทำกำไร หรือการวางแผนเข้าสะสมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ก่อนว่าโครงสร้างนะครับ เป็นยังไงก่อนนะ เรามองแบบนี้ก่อนนะครับ นี่คือจุดต่ำสุด นี่คือจุดสูงสุดนะครับ ที่เกิดขึ้นนะ ที่เกิดขึ้น ตรงนี้ อันนี้มันเป็นรอบเล็ก อันนี้ไม่ ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตีก็ได้ ตีอย่างนี้ได้ เช็คมาเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ยังไม่ทำจุดต่ำสุดนะ แสดงว่าเราต้องรอนะ ให้มันทำบอกว่าจุดต่ำสุดของมันอยู่ตรงไหน ของเทรนเนี่ย ทั้งเทรนเนี่ยนะ มันอยู่ตรงไหน ถ้ามันอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละนะ เพราะฉะนั้นการอ้างอิงนะ การอ้างอิงก็จะมีอยู่ตรงนี้ หนึ่งแนวแล้วกลับตัวขึ้นนะ หรือตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือเรามองในฟอร์มของโครงสร้างใหญ่ๆ องค์ประกอบหลักๆนะ ส่วนลงมาได้ประมาณไหนก็ช่างนะครับ ประมาณนี้ก็ตามแต่ หรือตรงนี้ก็ตามแต่นะ แล้วกลับขึ้นไปเนี่ย มันจะกลับแบบไหนก็ไม่รู้ ขึ้นต่อก็ได้ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ไม่สามารถฟิกได้นะครับ ณ เวลานี้ แต่ถ้าเราไปพูดถึงการคาดการณ์ตามเทคนิคต่างๆนะ ซึ่งมันก็มีแยกย่อยไปเยอะมากนะ ผมก็ไม่จะไม่อธิบายในเรื่องนี้นะ เอาไว้ว่าง่ายๆก็คือ หนึ่ง ตอนนี้กราฟอยู่ใต้เส้น เอ็ม เอ ทั้งหมดนะครับ ในนี้เป็น เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เอ็ม เอ เจ็ด เขามีสามเส้นนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ลองไปตรวจตรวจทานดูเนาะว่า มันอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะ เส้นนี้ เส้น เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า นะครับ เส้นตรงกลางที่อยู่กับกราฟเนี่ย เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ อ่า ถามว่าทำไมถึง เห็นผมว่าผมใช้ เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ เอ็ม เอ เก้า เนาะ แล้วทำไมตอนนี้มาเป็นสามเส้น ผมใช้หลักการของผมอยู่นะ แต่ว่าผมอธิบายตามคอนเซปต์ของเขาตรงนี้ คือใช้ เอ็ม เอ ตามหลักการของโบรกนะครับ ทั้งหมดนะที่เขาสร้างเอาไว้นะ แต่หลักการของโบรกในการเข้าเทรดก็จะมีแค่การตัดกันของราคาอยู่บนเส้นทุกเส้นเหมือนกันกับที่ผมสอนไปนั่นแหละนะ โอเคนะครับ ในโครงสร้างก็ประมาณนี้ นั่นแสดงว่าจุดที่เราน่าสนใจนะก็คือจุดนี้ จุดที่หนึ่งอยู่ที่แนวสามสิบสองนะ จุดที่สองอยู่ที่แนวนี้ อ่า เพราะฉะนั้นการเข้าเทรดรอบแต่ละครั้งนะครับ ก็อาจจะตรงเนี้ยกลับลงมาตรงนี้แล้วก็กลับจะกลับไปเลยไหมนี่ไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่เกี่ยว ช้อนกลับแล้วก็ขายก็ได้นะ หรือว่าวางแผนยังไงก็ตามแต่นะ ตามรูปแบบของกราฟต่อไปนะ เห็นไหมครับ ราคาไม่ได้ตกนะครับ ไม่ได้ตกต่ำไปในกว่าแนวที่เขาวางคอนเซปต์เอาไว้ก็คือแนวเนี้ยนะ โอเคเนาะ ก็อยู่ในแนวกรอบของตรงเนี้ย การที่มันจะลงต่ำไปกว่านี้นะ แสดงว่าค่าเงินบาทนี้อ่อนแอแบบมหาศาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้นะ มันจะต้องอยู่ตรงนี้ ไม่เกินนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Stable Coin ก็จะเป็นแนวคิดนี้นะ ก็แค่นี้ก่อนเนาะ